โอ้โหเห็น
อาหารยากินให้เรียบร้อย
การ
ตัวไหม
นะครับโค้งสุดท้ายก่อนเริ่มแล้วนะ
การอาวุธหรือเปล่าเห็นการอาวุธหรือเปล่า
มากินตอนนี้ก็คงจะทันอยู่แหละแต่จะไม่ทันละ
3 นาทีแล้ว
เตรียมนะเตรียมเข้านะ
ในนี้มีใครเล่นเอเปกไหมครับจบนี้ไปเอเปกไหม
หลากหลายจัดมีทั้งเอฟเฟกต์มีทั้ง
แม่งเอ้ย
ROV
โคตรเซ็งเลย
ขณะที่
เล่นเล่นที่สองอ่ะทีมฆ่าแค่7ตัวนะเล่นที่สองอ่ะ
ฉันไม่สามารถโจมตีภูเขาได้แต่ ให้ ร้อยกว่า
ผมฆ่า7น็อก 7ทีมฆ่า7ตัว
นั้น
<laughs> ไม่ต้องบอกแล้วกันนะว่าใครแบก
เตรียมเข้า เตรียมเข้า
I need someone.
เตรียมเข้าครับ เฮ้ยใครที่ถือของก๊อตแล้วไม่มาวออ่ะกินวอนะได้โปรดเถอะ
I need someone please.
คิวแจกแล้วใช่ไหม
ส่งคืนนะ
ผมแจกไม่ ได้แบงค์
I need someone please.
แจกแล้ว
เข้าครับเข้า
เล่นไหม
ขอโทษครับผมสมาชิกใหม่สอบถามหน่อยครับไอกิจกรรม
ครับ
dungeon อะไรพวกเนี้ยครับลงกันวันไหนครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นต้นสัปดาห์ครับไล่มาเรื่อยๆครับ
จันครับ
วันจันทร์อังคารเนี่ยครับ
อย่าง พวกการ์ดพวกธานาอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นจันทร์อังคารครับ
จันทร์อังคารหมดเลยครับ
หนึ่งครับ
ลงกับกิวไหมครับธนาถ้าเป็นธนาลงช่วง
ใครขี่
สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มประมาณนี้เดี๋ยวผมบอกอีกทีนึง ต้องจัดรอบ
ใครขี่นกเปลี่ยนได้ไหมมันตัวใหญ่อ่ะ
แต่ว่าดันอย่างอื่นในกิวก็จะมีลงกันอยู่แล้วอ่ะ
เออเอ็มจอนกอ่ะ
เฮ้ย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 
ไม่ชัวร์เรื่องเวลานั้นแต่ว่าเป็นวันจันทร์อังคาร
เลิกขิงได้แล้วเลิกขิงได้แล้วพอแล้วโอ้โห
วอแล้ววอแล้ว ใจเย็นๆนะ
ใคร ใครขี่นกเปลี่ยนได้ไหมครับมันเกะกะมากเลยตอนเนี้ย
โอ้ยดาบควายเยอะโหเยอะทุกกิว
เยอะทุกกิวเลยเฮ้ย
ไอ้เฮียเยอะทุกกิวเลย
เดี๋ยวใครกดไซรัปเนี่ยใจเย็น
สดชื่นปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแม่งโคตรเยอะ
ใจเย็นเพิ่งเริ่ม
เยอะทุกกิวเลย
ยังกับซัน ยังกับซันเลยแม่งเอ้ย
สิบหายนี่มูลหรือเปล่าวะเนี่ย
ยัดไปหมดอย่าไปสนอย่าไปกลัว
ไอ้
เฮ้ย
อย่าไปกลัว
ประชาชน รวมพลคนตกจากซันเนอร์
วิกนี้อะไรวะเนี่ยวิกนี้วิกอะไรวะเนี่ย
แน่นอน
ไอ้เฮียอย่างเยอะอะเยอะทุกกิวครับ
เยอะเชีย
อย่าไปกลัวพี่โหมีสีไฟอยู่
กิวละ กิวละ70-80คนทั้งนั้นเลยอ่ะ
พอๆแหละเท่าที่ดูอ่ะ
คิวเราอีกคน
เฮ้ยของเขาโหดกว่าอ่ะ
คิวเรา 65 คิวเราโดนแน่ๆ
ชนก่อนนะ เน้นชนใกล้หมายเลข2ก่อนอยู่หมายเลข1เนี่ยไปหมายเลข2ก่อน
พูดเลยว่าคิวเราโดนแน่ๆ
ไปชนบอสใกล้ก่อน
65คน
เราสีเจอสีเขียว
Ignore defense
ชนบอสเสร็จพิวไปดูกลางนะพี่แบงค์ดูใกล้ให้หน่อย
ได้
สีเขียวหัวใจ
ที่เหลือ ไปตามหน้าที่เลยกระจายกันเลย
ได้ ได้จัดไป จัดไปวัยรุ่น
เจอหัวใจหัวใจไม่เยอะเท่าไหร่
วัยรุ่นทำไรวัยรุ่น
ไม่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 
ทำอุปกรณ์อ่ะ
ไม่ไม่
ไม่ทำอุปกรณ์
ไอตัว ไอตัวนั้นมันชื่ออะไรนะไอตัว
หืม
ที่มันใส่ตรงประดับอ่ะ
ตรงประดับตรงประดับอ๋อลิลิต
ลีลิกเออเออเออ ลีลิกลีลิก
ไม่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 
แล้วชนแล้วชนแล้ว
ชนครับชนชนชน
เอาเรียกประกัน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 โอ้ไกล
ดันไปถึงคอขวดอย่าลงไปนะ
ไกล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  กุ๊ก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 
ดันลงไปคอขวดดันลงไปคอขวดแต่ว่าไม่ลงไปลึกกว่า
คิวอะไรวะเฮ้ย
เอาเลยเอาเลยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
นั้นนะครับ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่ต้อง
เหยียบครับเหยียบ
เขาไม่
ไม่ต้องลง
ดันเลย
เท่าไหร่เขาไม่เท่า
บันได
ดันเลยดันเลย
ไหร่เขาล้มเขาล้ม
เราล้มเราล้มตายละกลับละ
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ล้มไม่เท่าไหร่เฮีย
ปิดคอขวดให้ได้ครับปิดคอขวดให้ได้เร็วจะได้ล็อกบอส
ล้มไม่พักเลย
ฟ้ามันเอาหน้าบ้านฟ้ามันจะเอาบ้านฟ้ามันจะเอาหินฟ้ามันจะเอาหิน
พูดเป็นกำลังใจพูดเป็นกำลังใจไม่เท่าไหร่
ฟ้ามันจะเอาหินฟ้ามันจะเอาหิน
ตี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 
มันยังตีไม่ได้ใจเย็นๆเอาบล็อกก่อนเอาบล็อกก่อน
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ยังตีหินไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้ต้องเอาบอสก่อนอยู่ตรงบอสก่อนอย่าเพิ่งไปไหน
โอ้ยจะตายจะตาย
อย่าลึกเกินคอขวดนะกระจายหา
ชนแล้ว
มี
บอสเลย
ชนแล้ว
สีฟ้า
เฮ้ย
ชนแล้ว
บอสเกิด
ข้างล่างข้างล่าง
บอสมาแล้วบอสมาแล้ว
บอสเกิด
ข้างล่าง
เกิดบนเกิดล่างไม่รู้เกิดแล้วหนึ่ง
มูนไลท์มูนไลท์มูนไลท์ข้างล่าง
ล่าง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 
สวยสวย
สวยสวย
โอเค
สวยครับที่แล้วสวยครับ
เฮ้ยลุงแร้ทำงานเว้ยวันนี้ลุงแร้
ทำงานไล่อยู่
เอ้ยกลางอ่ะดัน
ทำงาน
ฟ้าไม่ถึงนะ
ต่อแล้ววิ่งขึ้นกลางก็ได้นะไม่ต้องถอยนะเวลาดันแล้วดันต่ออย่าวิ่งถอยไปต่อเลย
สีแดงเหรอ สีแดงได้บอสแสดงว่า
กลับไปกันบ้านหน่อยก
สีแดงได้บอสแสดงว่าสีแดงดันชนะเอ้าทำไมสีฟ้ามันมาเล่นบ้านเหรอวะ What the fuck
ฟ้ามันสีฟ้ามันเล่นบ้านสีแดงมันไม่โหดเหรอ
ลับไปกันบ้านก่อนกลับไปกันบ้านก่อน
เออ
สีแดงไม่มีแน่เลย
ต่อใกล้เข้าบ้านก่อนนะครับกันบ้านก่อนกันบ้านก่อน
ไล่หวดอยู่ครับไล่หวดอยู่
เอาตามพี่แบงก์ก่อนถ้าสถานการณ์ไม่ work กลับไปดูบ้านนะครับบ้านก่อน ไกลเป็นไงวะส่องแป๊บนึง
ผมไล่หวดในบ้านอยู่เอ้ยผมไม่ไหวนะผม
ดูม
เฮ้ยไกลไม่มีคนว่ะ
ตาย
ตายหมดตายหมดตายหมดในบ้านเคลียร์ในบ้านเอ้ยไม่เคลียร์ว่ะ
ฆ่ามัน ฆ่าเอาเฮ้ยไปไหนวะ นี่ไง
ฝนตกด้วย
เตะเตะเตะด้วยเตะเตะเตะไปเตะได้เตะครับเตะเตะเตะ
ตูมตาย ตายตาย เอ้ยเยอะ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 แถวนี้เยอะ
เตะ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 
สีฟ้ามันจะขึ้นไปไกลนะสีฟ้ามันจะขึ้นไปไกล
แถวนี้มันเถื่อน ทำไม่แน่จริงอะอยู่ไม่ได้
ตอนนี้กลางไม่มีคนนะครับ
เฮ้ยทำไมฟ้ามาป่วนเราวะแล้วมันปล่อยสีแดงได้บอสอ่ะ
เออแดงมันไม่มีคนแน่เลย
What the fuck
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเตะเตะเตะได้เตะเตะ
เอ้ย แดงมันก็อ๋อมันตู้แดงไม่ได้แน่เลยผมว่า
จริงเหรอทำไม
ไอ้คุกมีแอดครับขุดหน่อยมีแอดวางพิษขุดหน่อยขุดหน่อย
เฮ้ยทำไมมัน ไม่แบบหาหลอยแทนทำไมมันมาเล่น ไอ้นี่วะ เออมันสู้ไม่ได้
แดงก็ไม่ได้โหดนี่หว่า
มันสู้แดงไม่ได้แน่เลยสีฟ้ามันอ่อนนี่ว่าคนเยอะเฉยๆโอ้โห
ไปสีแดง
เฮ้ย
มันไม่
มาตัวนึง
ใจเย็นนะ
ตาย
สีแดงสีแดงดักบอก
ใจเย็น
ยิงแม่งเลย
เกิดสีแดงดักบอกเกิดสีแดงดักบอกเกิด
ยิงแม่งเลย
ขุดหน่อยขุดหน่อยขุดหน่อย
ระวังหินบ้านนะครับกระจายยึดคนได้กระจายยึดเลยนะผมว่าไหวว่ะเพราะว่าไกลไม่มีเลยอ่ะเดี๋ยวผมใส่หลับเรียกตีตัวเองมา
ยิงแม่งเลย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ผมว่าได้อยู่วันนี้
กลางไม่ตีหนึ่ง
จบได้
กลางทาง
ลุยลุย
เร็วอยู่
หินกลาง
ลุยลุย
8 7เดี๋ยวกูให้ใส่หลับแล้วมึงรอก่อน
กลางมันเริ่มมาแล้ว
เฮ้ยฟ้ามันจะกด vision ไอ้กด summon แล้ว
ดู damage แล้วครับ
ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย
แน่
มีมันมีตัวมุดอยู่อ่ะ
โอ้ แดงมันเริ่มมาแล้วนะแดงมันเริ่ม
หน่อย
เฮ้ยเขียว
มาแล้วนะ
บอสดีกว่าวะ
มาเขียวมาด้วยเขียวมาเขียวมา
เฮ้
เอ้ยแดงยึดกลางแดงยึดกลาง
ผมจะไปหลอยบอสแล้ว
โอ้ยรำคาญเราอ่ะเฮ้ยมึงตีกูไม่เข้าหรอกไอ้สัตว์
แดงมีไกลอยู่ตี้หนึ่ง โหแม่งวิชาไซหลับมาเหมือนกันว่ะ
เขียวมานะเขียวมาเขียวมา
บานเลย
แดงยึดอะไรอ่ะแดงยึดอะไรอ่ะแดงยึดฝั่งซ้ายเหรอ
แดงยึดไกลอยู่แดงยึดไกลอยู่ไกลมีตี้เดียว เพิ่งโดนตบมาเนี่ยเพิ่งตายเนี่ยไม่เป็นไรยึดไปก่อน
เอ้ย กลางเข้าไปกลางเข้า
โหแดงแดงโคตรเยอะ
กลางเติมมาตี้หนึ่ง
สีฟ้าสู้แดงไม่ได้
กลางเติมมาตี้หนึ่ง
เฮ้ยกลางไม่จบนะกลางแดงขยับแล้วคนไม่พอใช่ไหมน่ะ
โน้แดงมันประมาณ2-3 คนอ่ะเดี๋ยวผมมาช่วยอ้าวไอ้เหี้ยไกลนี่หว่าจำใกล้
ไกลกับกลางกลางไม่ได้นะกลางเปลี่ยนแล้วนะ
โอ้โห
กลางมีแดงประมาณสองคนครับ
โอ้ย
ซ้ายมาเติมกลางหน่อยได้ไหมครับซ้ายมาเติมกลางหน่อย
โอ้ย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 
บอสก็ขึ้นไม่ได้
โอ้ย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 
ตี้หนึ่งอ่ะเข้ามาเหยียบหน่อยแค่ตี้เดียวเองกลางอ่ะ
แรง ไล่เตะหน่อยนะผมหวดแล้วผมหวดให้แล้วผมหวดให้แล้ว
บอส
โอ้โหตาย
เอ้ย
เหยียบเลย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 
เขียวมันมาเอามาแย่ง
ไป
เหยียบเลยสถานการณ์
บอสเราแล้วนะ
เขียวมา
เปลี่ยนเหยียบเลย
ต้องเอาเหรอจะเอาเหรอ
เขียวดักหน้าบ้าน
เออสวย
จะเอาเหรอฮะ มึงจะเอากูเหรอ
เขียวอยู่ไหนอ๋อ
เขียวมาดักหน้าบ้านเราแล้วนะ
ไปหน่อย
เขียวไม่ให้ขึ้นบอสอ่ะเฮ้ยมีคนเข้าไปหาหินสีเขียววิ่งขึ้น
ดันขึ้น
มาดิ
หาหินแล้ว
นี่
ตายแล้วตายแล้วคุณยาน
ไม่พี่ยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่มาผมเรียกพวกมาแล้ว
ทำไมมัน เอาได้แค่นี้เองวะ
อ่า
อะไร
เรา
โอ้โห
ใกล้ได้
โอเม็ดแรงชิบหาย
แม่งเจอไนคีตีสองทีตายเลย What the fuck นี่กูอยู่ในวอลเนี่ย
แดงเยอะอยู่นะ
เฮ้ย
โอ้ยมัน
หมู่บ้านเรา
ปิด
หมู่บ้านเรา
บ้านเราเยอะนะ
หมู่บ้านเรา
ไม่เสานี่นะ
อือ
ช่วยกันบ้านหน่อยช่วยกัน
อือ
โดนสโตนอ่ะ
บ้านหน่อย
โอ้ยโดนแข็งโดนแข็ง
โดนสโตน
นี่ไงไอ้พระเวนตายไป ตายไปอีกตัว เฮ้ยใครชุบมา
เอ้หน่อยดิ
<laughs> ไม่เงย
เอ้ยสีเขียวอะไรวะ
สีเขียวมันมาเอาบ้านเราแล้ว
ใครมันชุบ
สีเขียวมันไม่ให้เราขึ้นบอสพี่มันมากดดันเราหน้าบ้านอ่ะ
กดเราขึ้นบอสไม่ได้แล้ว
เออ
ตาย
ได้แล้วเขาขึ้นได้แล้วเรามาขึ้นได้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเร็ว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 
มันไม่อยู่แล้ว
ตายแล้วในบ้านเคลียร์แล้วในบ้านเคลียร์แล้ว
เฮ้ยแดงมันจะยึดสามเสาแดงมันจะยึดสามเสา
บอสเกิดบอสเกิดไปเร็วไปเร็ว
บอสเกิดบอสเกิด
โอ้ยเราแตกคนเดียวด้วยโอ้โหแดง
เติมใกล้เติมใกล้ไม่งั้นก็ไปเอาไกลหน่อย
เราเข้าใกล้หน่อยเข้าใกล้หน่อยครับเข้าใกล้หน่อยเข้าใกล้หน่อย
แต่วะ
ใกล้เราจะเสียใกล้เราจะเสีย
แต่บอสวะ
บอสโดนแล้วน่ะ
ใกล้เราจะเสียใกล้เราจะเสียก่อนใกล้เสียเราจบเลยนะ
เฮ้ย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 
ใกล้เสียเราจบเลยนะเฮ้ยเอาใกล้ก่อนเอาใกล้ก่อน
เนี่ยแดงมันมีแอดคนหนึ่งอยู่บ่อเกิดนะขุดหน่อยขุดหน่อย
เฮ้ยไปใกล้ก่อนจะจบแล้ว no no
ไม่ทันว่ะไม่ทันว่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับใกล้อะงง
no โอ
มันโถมมั้นโถมมันโถม
มายา
เกิดอะไรขึ้นกับใกล้งง
โหแล้วเราอันดับ
ไม่เข้าใจ
เรียบร้อย
สี่ ไม่กล้า
โดนถมหกตี้ได้โอ้โหเชี่ยคนเยอะ
มันลุมเราอ่ะสามติวมันอ่ะมันลุมเราอ่ะ
แม่งแดงเขียวป่วนบ้านอ่ะ
เขียวป่วนบ้านฟ้าก็มาเด็กก็สู้
เออ
เออ
ทำไมคิวเราโจทย์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไร เออ
คิวแหละ ชอบไปหาเรื่อง
What the fuck
ไกลมีอยู่ตี้หนึ่งตอนจบตะกี้เนี้ยแต่ว่าตอนโดนโถมอ่ะแม่งมาอยู่กลางกับใกล้หมดเลยเห็นละเดินผ่านอยู่
เขาคิว
บ้า
ไกลไม่มี
คิวเราอลิเยอะคิวเราอลิ
บอจัด
สุดท้ายจะเอา
เยอะจัดเลยอะ
คิวชอบไปหาเรื่องเขาอะคิวอะ
ทำไมโดนลุมทุกวีคเลยวะอยู่ทันก็โดนลุมอยู่มูลก็โดนลุม What the
แม่งเอ้ย
มามีใครไปดันอะไรไหม
แต่ฟ้ามันชนกับแดงอยู่นะตรงหน้าบ้านมันแต่
เออฟ้าคนชนกับแดงไอเขียวนี่ไม่เท่าไหร่นะฟ้าคนชนกับแดงอ่ะไม่ชนเลย
แม่งหลายตัว ครึ่งหนึ่งอ่ะ โยกมาเลยอ่ะครึ่งหนึ่งโยกมาป่วนเราคืออะไรวะ
ฟ้ามันโยกมาป่วนเราแล้วก็โถมไปเสาไกลอ่ะ งงมาก เพื่อ
ไม่เมื่อกี้การบ้าเขียวมันมามันจะเอาแต่บ้านเราเลย
อืม นั่งวิ่งยัดเลยครับ
เขียวอยู่ตรงข้ามเรานั่นแหละฝั่งตรงข้ามมันก็อย่างนี้อยู่แล้วแหละแต่ประเด็นคือ
มีแอดตัวหนึ่งในบ้านนะฮะไม่มีคนเก็บอ่ะขุดแล้วก็หายตัวต่อขุดแล้วก็หายตัวต่อ
สนุกสนานกันไป
ไป ขอบคุณครับไปแยกย้าย
มีใครจะลงอะไรไหมครับ
วันเมื่อหัดว่ากันใหม่ เดี๋ยวไปส่องก่อนว่าของก๊อตถึงไหนละ
มีใครจะลงอะไรไหมครับ
โอ้วีคนี้หนักจริง อะไรกันวะเนี่ย
สีส้มนี่ของใครวะแม่งเอ้ย ไอซ์ โฟกัส
มาหนึ่งหนึ่งดันกับสีไพมา
คิว
ใครจะลงอะไรขอตี้สีไพเลยครับ
อ่ะ ของใครนะ
จะลงอะไรไหม ไม่ลงจะไปยิงคนต่อแล้ว
เอาไหนเมย์
มาขอตี้มาเลยจับจับซ่า
เอาไหนเมย์
ดาบ
ชื่ออะไร
โอ้โหดิฟฟิงแอร์ไม่ได้เลยเว้ย
นม พิมพ์ว่านมไปแล้ว ไม่แม่
นม